ช่วงจิตคิดบวก
คุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นกันไปนะคะในช่วงสุดท้ายของรายการเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการนอนไม่หลับนั่นเองค่ะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนในสังคมอาจจะพบเจอแล้วก็เป็นกันบ่อยๆค่ะแต่ถ้าหากว่าเราเป็นกันอย่างยาวนานเป็นกันเยอะๆเป็นกันบ่อยๆเป็นอย่างต่อเนื่องบอกเลยว่ามันจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตในประจำวันของเรานะคะซึ่งก็อาจจะทำให้การงานอาจจะได้ไม่มีประสิทธิภาพนะคะทุกๆอย่างเลยรวมถึงสุขภาพร่างกายโรคต่างๆก็ถามหากันมานะคะวันนี้เราจะมาร่วมหาคำตอบกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคนอนไม่หลับนั่นเองถ้าคุณผู้ชมนะคะมีภาวะแบบนี้สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้เลยนะคะย้ำอีกรอบค่ะกับหมายเลข 02 354 7104-5 ค่ะหรือว่าจะฝากคำถามไว้ที่ Facebook ของเราแฟนเพจที่ขึ้นอยู่ขณะนี้นะคะสดๆกันเลยค่ะที่ Rama Channel นะคะวันนี้นะคะเราได้ผู้เชี่ยวชาญนะคะซึ่งจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการนอนไม่หลับค่ะขอต้อนรับศาสตราจารย์นายแพทย์มาโนชหล่อตระกูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
เรามาพูดถึงว่าโรคนอนไม่หลับจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรคะอาจารย์
ก็คือรวมกันหลายๆอย่างนะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เจอคือเข้านอนแล้วหลับยาก
อ
มันมีเข้านือนแล้วหลับยากหรือว่าหลับไปแล้วมาตื่นกลางดึก
ม ค่ะ
หรือว่าตื่นนอนแต่เช้ามืด
ค่ะ
โดยรวมแล้วก็คือเราเรียกว่านอนไม่พอ
นอนไม่พอ
ก็คือนอนไม่พอนี่เองนะ
คืออาจจะเป็น โดยเฉลี่ยถ้าเกิดคนเราเนี่ยนอนหัวถึงหมอนมันมีสถิติไหมคะอาจารย์ว่าจะต้องประมาณกี่นาทีคุณควรจะหลับนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติถือว่าเป็นคนที่นอนได้ตามปกติ
ก็โดยทั่วไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็นั่นนะฮะ
อ๋อครึ่งชั่วโมง
นะบางคนก็ 1 ชั่วโมงก็มีแต่มันก็จะนานๆทีหนึ่งนะฮะ
นานๆทีใช่ไหมคะ
อันที่สำคัญที่เราจะ เป็นปัญหาคือเขาจะกังวลอย่างมาก
ค่ะ อืม
กลัวว่าจะไม่หลับนะแล้วก็ตั้งใจหลับอะไรอย่างเงี้ย
มีความตั้งใจก็จะไม่หลับอีกหรือมีความกังวลว่าตอนเช้ากลัวตื่นสาย
นะ อ่า ใช่
อะไรหลายๆอย่างอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์นะคะ
ใช่ โดยมากมันมักจะกระตุ้นจากเรื่องนี้เรื่องอย่างที่ว่าแล้วเพราะต้องตื่นเช้านี่แหละ
ค่ะ
หรือมีอะไรตอนเช้าเนี่ยจะทำให้กังวลนะฮะ
ค่ะแล้วโรคนี้ค่ะโรคนอนไม่หลับเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งได้เป็นกี่ประเภทคะอาจารย์
แบ่งง่ายๆก็คือนอนไม่หลับระยะสั้นนะ
ค่ะ
ระยะสั้นเช่นเป็นครั้งคราวเวลาไปต่างจังหวัดเปลี่ยนที่นอน
อืม
หรือเวลามีเรื่องใช่ไหมฮะใกล้สอบหรืออะไรๆเรื่องปัญหาสุขภาพอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้กังวล
ค่ะ ค่ะ
อันนี้โดยมากก็ไม่ถึงอาทิตย์ก็หายแล้วอย่างมาก2
ค่ะ
อาทิตย์อ่ะ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื้อรังนะอันนี้ก็คือนานเป็นเดือน
ค่ะ
นะ
อืมค่ะ
หรือบางคนก็อาจจะแบ่งอีกแบบว่าเป็นมาจากเรื่องของทางด้านร่างกาย
ค่ะ
หรือจากทางด้านจิตใจนะฮะด้านร่างกายเช่น
ค่ะ
เป็นโรคถุงลมโป่งพองทำให้หายใจลำบากโรคหัวใจเวลานอนลำบาก
อ๋อค่ะ
หรือเรื่องที่ว่าเวลานอนแล้วนอนกรนอะไรเงี้ยอันนี้ก็อีก
ค่ะ
เป็นชุดใหญ่นะ
โอ้โฮหลายปัจจัยเลยที่มันส่งผลต่อการนอนไม่หลับ
อันนี้วันนี้ที่ผมอยากจะเรียนก็คือเป็นเรื่องทางด้านจิตใจซะมากกว่า
อืม ค่ะ
นะฮะที่ว่า ทำให้เขานอนไม่หลับ
ค่ะ
นะที่อันที่เราเจอถ้าบอกว่าโรคจิตเวชที่ทำให้นอนไม่หลับนี่เจอบ่อยที่สุดก็คือโรคซึมเศร้า
ค่ะ
กับโรควิตกกังวลนะฮะ
อืม
ซึ่งผมคงไม่พูดในที่นี้เพราะว่า ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเรื่องโรคซึมเศร้าเราก็เคยพูดไปแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
วันนี้ที่ผมอยากจะพูดก็คือเรื่อง ภาวะนอนไม่หลับที่เราเจอได้ในชีวิตประจำวันทั่วไปที่เป็นครั้งเป็นคราวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเจอได้อยู่เรื่อยๆนะฮะ
อืม
ถ้าคนไข้ที่ผมเจอส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้มากกว่าก็คือเข้ามาคุยเรื่องปัญหานอนไม่หลับ แล้วก็คุยถามอาการของโรคต่างๆทางจิตเวชก็ไม่มีนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีซึมเศร้าไม่มีกังวลไม่มีเครียด
อืมค่ะ
นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบว่าเคยเครียดเมื่อ3เดือนก่อน
ค่ะ
เคยเครียดเมื่อเดือนก่อนหรือต้องไปต่างจังหวัดหรืออะไรก็คือมีเหตุกระตุ้น ที่ทำให้เขาเริ่มมีอาการ
ถึงแม้จะผ่านไป3เดือน4เดือนแต่ปัจจุบันนี้เขาไม่ได้คิดอะไรเลย
ก็
ก็ยังมีเกิดภาอ้าวเหรออย่างงี้เหรอ
คนไข้ส่วนใหญ่จะบอกว่าอย่างนั้นนะ
อ้อเหรอคะ
เขาก็จะบอกว่าเอ้ยเมื่อ2เดือนก่อนอะไรแต่ตอนนี้ก็ไม่เครียดแล้วนะไม่อะไรก็ยังไม่หลับ
แต่ทำไมนอนไม่หลับอานะคะ
อันนี้ผมพอถามไปเรื่อยปรากฏว่าเขาไม่เครียดเรื่องงานเรื่องอะไรแล้วแต่เขาเครียดเรื่องตั้งใจนอน
ค่ะ มีความตั้งใจก็เครียดอีกเกิดเป็นความเครียดอีกนะคะ
ซึ่งตรงนี้คนไข้เขาจะมองไม่เห็นไงฮะ
อ๋อ
เขามองว่า ไม่มีเรื่องเครียดอะไรแล้วแต่จริงๆอ่ะพอซักไปซักมาเขาตั้งใจนอนเขาอยากจะหลับอยากจะนอนนะก็เลยทำให้ตัวนี้ที่เป็นตัวกระตุ้น
อืมค่ะ ค่ะ
ให้เกิดภาวะนอนไม่หลับนะแล้วก็คนไข้ส่วนนี้ส่วนใหญ่มักจะขอยานอนหลับ แล้วก็
อืมค่ะ
มักจะไปซื้อยากินเองยานอนหลับนะอันนี้ทำให้เกิดการติดยาต่อต่อกันไปอีก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่ผมอยากจะพูดประเด็นสำคัญก็คือทำยังไงให้เราหลับได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งยา
ค่ะ อืมนี่แหละค่ะ
ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับ
เป็นประเด็นสำคัญนะคะก่อนที่จะไปว่าเราจะมีวิธีการหลับยังไงที่โดยไม่ต้องพึ่งยาต้องถามอาจารย์หมอนิดหนึ่งค่ะว่าโรคนอนไม่หลับหรือภาวะการนอนไม่หลับเนี่ยน่ะค่ะถือว่าเป็น ภาวะหรือโรคที่อันตรายไหมคะ
อันตรายนะฮะ
อืม
คือคนที่นอนไม่หลับเรื้อรังเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลนะ
ค่ะ
ที่เป็นเรียกว่าฮอร์โมนเครียดก็ได้เหมือนกับหลั่งอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
นะพวกเอาง่ายๆว่าร่างกายเขาก็จะทรุดโทรมนะตาก็เป็นตาแพนด้าใช่ไหม
ค่ะ
นะแล้วก็กลางวันก็เพลียๆซึมๆอย่างที่เราพบว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยทุกวันนี้เนี่ย
อืมค่ะ
เกิดจากหลับในใช่ไหมฮะมากกว่า
ค่ะ
ดื่มเหล้าซะอีกนะ
อืม
หลับในนี่เป็นจากกลางคืนหลับไม่ดี
อ๋อค่ะ
หลับไม่พอนะ หรือนอนน้อยจากสาเหตุอื่นๆอะไรก็ตามก็ทำให้มานอนตอนขับรถเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
มันมีอันตรายมากนะครับ
ค่ะมีอันตรายมากเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วมาถึงวิธีการรักษาของโรคนี้ค่ะสำหรับคนที่มีภาวะโรคนอนไม่หลับหรือว่าภาวะการนอนไม่หลับแบบนี้มีวิธีการรักษายังไงคะอาจารย์
ผมอยากจะเรียกว่าสุขอนามัยการนอนนะ
ค่ะ
คือเราทำเรื่องการนอนให้เป็นเรื่องที่ เหมือนกับอยู่ในแบบแผนนะครับมันก็ช่วยได้นะฮะตัวอย่างง่ายๆมีอยู่ประมาณหลายข้อเหมือนกันนะแต่คิดว่าเป็นอันที่เราปฏิบัติได้นะฮะอย่างแรกเช่น
ค่ะ ค่ะ
พยายามเข้านอนให้เป็นเวลาและตื่นนอนให้เป็นเวลา นะ อันนี้สำคัญนะฮะก็คือการตื่นนอนให้เป็นเวลาเนี่ย มันก็จะช่วยเรานะ
ค่ะ
ในการที่กลางคืนก็จะเข้านอนมันก็ถึงเวลาก็จะง่วงเหมือนกันนะเข้านอืนเป็นเวลาก็คือเข้านอนเวลา4
อ ม
ทุ่มทุกครั้งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พอถึงเวลาร่างกายก็จะเริ่มง่วงเอง นะฮะ
อ๋อ
เวลาหลายๆคนพอกลางคืนนอนไม่หลับตอนเช้าก็มาชดเชยให้ตื่นสาย แต่ซึ่งจริงๆแล้วไม่ดีนะฮะ
ค่ะ ไม่ดีใช่ไหมคะ
เพราะว่าพอกลางวันนอนเยอะตอนตื่นสายแล้วนอนเยอะกลางคืนก็ไม่หลับอีกมันก็เป็นวงจรนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเข้านอนตื่นนอนให้เป็นเวลานี่สำคัญนะครับ
ค่ะ
อันต่อมาเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องการปฏิบัติตัวในเวลานอนไม่หลับเนี่ยก็คือ เรื่องของการออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ
การออกกำลังกายนี่เรามักจะเข้าใจผิดนะฮะว่า
มันไปกระตุ้นฮอร์โมนในร่างกายทำให้เราตื่นตัวอาจจะทำให้นอนไม่หลับก็ได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ถ้าบางคนเดี๋ยวนี้ยิ่ง
คือ
ปัจจุบันทำงานกลางคืนเราไปแบบฟิตเนสกันเปิดกันถึงเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ใช่ใช่อันนี้เป็นปัญหานะก็คือ
ค่ะ
การนอนการออกกำลังกายที่แนะนำคือออกกำลังกายช่วงเช้า
อ๋อค่ะ
แล้วทำให้กลางคืนหลับดี
ค่ะ
แต่ปัญหาคือคนในเมืองเนี่ย
อืมค่ะ
มันไม่ได้นะมันไม่ได้จริงๆนะคือคนไข้ผมหลายคนกลับมาจากที่ทำงานก็2 ทุ่มแล้ว
ค่ะ
แล้วเขาก็ออกกำลังกายแล้วก็มาบอกว่านอนไม่หลับเอ๊ะทำไมคุณหมอบอกว่าออกกำลังกายนอนหลับแต่จริงๆแล้วไม่ดีนะฮะก็คือ
ค่ะ อืม
มันเหมือนกับเครื่องร้อนอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
อันนี้ก็ทำให้กลางคืนไม่หลับ
อ๋อ
นะฮะ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องการกินนะฮะ
ค่ะ
การกินก็เขาก็แนะนำว่าก่อนนอนไม่ควรจะกินอาหารหนัก หลายๆคนเนี่ยพอนอนดึกก็จะหิวใช่ไหม
ค่ะ
หิวก็จะทานเยอะ แต่ทานเยอะเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความเครียดกับร่างกายนะฮะกลางคืนก็จะนอนไม่หลับนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่า
ค่ะ
ควรจะท่านหิวจริงๆก็ทานเบาๆก็พอนะฮะไม่ควรจะทานเยอะ
ค่ะ
นะฮะ อันที่สำคัญอันต่อมาก็คือว่าเวลาเข้านอนเนี่ย พยายามหลีกเลี่ยงภาวะความเครียด
อืม ค่ะ
ก่อนเข้านอน
ค่ะ
ความเครียดก่อนเข้านอนเช่นอะไรบ้างเช่น เอางานมาคิดก่อนเข้านอนนะ
อื ม
บางคนก็ทำบัญชีก่อนเข้านอน
ค่ะ
นะฮะหรือว่าพวกนี้เนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างเวลาพูดอะไรเงี้ยพวกนี้เตรียมได้ทำได้แต่เขาแนะนำว่าประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงก่อนเข้านอนเนี่ยให้เป็นเหมือนกับช่วงเวลาพัก
ค่ะ
นะทำใจให้สบายๆก่อนเข้านอนนะฮะ ที่เจออีกแบบหนึ่งในปัจจุบันนี้ก็คือว่า เขาชอบเล่นมือถือ
อ๋อก่อนจะนอนนี่แหละค่ะ <laughs> ต้องมีสักนิดหนึ่ง
กับเล่นคอม นะ
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากเพราะว่ามันจะกระตุ้นให้สมองตื่นตัวนะฮะโดยเฉพาะพวกที่เล่นเกมที่
ค่ะ อ๋อเหรอคะ ค่ะ
มันๆโหดๆอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้โฮ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือ แสงสว่างจากไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้มันจะเข้าตา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันกระตุ้นให้เหมือนกับว่าเราอยู่ในภาวะกลางวัน มันก็ไม่ง่วงนะฮะ
อืม
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เราเจอบ่อยๆว่าทำให้เขาหลับไม่ดีนะฮะ
ค่ะ อื ม
นอกจากเรื่องของทางด้านหมอตาตาแห้งอะไรๆพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆหลักการสำคัญก็คือว่าก่อนเข้านอนต้องเป็นช่วงที่เวลาที่ผ่อนคลายจริงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
การออกกำลังกาย
ค่ะ
ก็ต้องเว้นใช่ไหมฮะเรื่องของเรื่องที่คิดมาก นะเรื่องที่กระตุ้นก็ต้องเว้นนะฮะ
อืมค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่า เวลาเข้านอนแล้วเนี่ยถ้าตื่น หรือก่อนจะเข้านอนเนี่ยอย่าดูนาฬิกามาก
อืม
นะ คนที่มาปรึกษาผมในเรื่องปัญหาการนอนทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ผมจะเน้นว่าให้เก็บนาฬิกา
ค่ะ
นะตั้งเป็นนาฬิกาปลุกแล้วก็เขาปลุกเมื่อไหร่ก็ตื่นก็พอละ
อ๋อค่ะ
นะ เพราะคนไข้ทุกคนเนี่ยเขาจะพอตื่นมาเอ๊ะกี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยงคืนอีกแป๊บหนึ่งก็อุ้ยตีสองทำไมยังไม่หลับสักแป๊บก็ตีสี่ทำไมยังไม่หลับเนี่ย
ค่ะ อ๋อ เหมือนนั่งนับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะให้เก็บนาฬิกา
มันก็จะเหมือนกับกระตุ้นตัวเขาเองอยู่ตลอดเวลานะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้ สมองตื่นตัว
ค่ะ
นะ หลักการที่สำคัญในเรื่องการนอนก็คือว่าต้องพยายามทำให้ผ่อนคลาย ผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจนะฮะ
ค่ะ
คือเขาเปรียบเทียบว่าการที่ภาวะร่างกายผ่อนคลายแล้วก็ จิตใจผ่อนคลายนี่เทียบได้กับการนอน
ค่ะ
คือจริงๆไม่ต้องหลับ แบบสนิทก็ได้แต่นอนแบบสบายๆอย่างนี้ก็ถือว่าได้พักผ่อนแล้วนะฮะ
อืม ได้พักผ่อนเช่นกันใช่ไหมคะนะคะก็เป็นหลายวิธีเลยทีเดียวนะคะแล้วกรณีที่นอนไม่หลับบางท่านไปใช้เป็นยานอนหลับหรือว่าเป็น ดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆที่ทำให้เราแบบว่ากระตุ้นการหลับมากยิ่งขึ้นอันนี้ใช้ได้ไหมคะอาจารย์
จริงๆก็มีคนไข้มาถามผมเยอะนะว่าทานวิตามินตัวนั้นตัวนี้ดีไหมพวก
ค่ะอืม
จมูกข้าว
ค่ะ
อะไรทุกอย่างนะ
ค่ะ
คือพวกนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่มีหลักฐาน ทางการแพทย์ยืนยันนะ
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่คัดค้านนะ
อืม
ก็คือขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเขานะฮะว่าถ้าเขาทานแล้วเขารู้สึกว่ามันง่วง
ค่ะ
ก็โอเคแต่ถ้าทานแล้วไม่ง่วงก็ไม่ต้องทานต่อนะฮะ
อ๋อ บางทีบางคนใจคิดว่าตัวเองจริงก็หลับได้แหละแต่คิดว่าต้องพึ่งยาเหมือนทางด้านจิตใจใช่ไหมคะ
ก็มีส่วนนะฮะ
ถ้าไม่กินจะนอนไม่หลับต้องกินเสียหน่อยถึงจะหลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือเขารู้สึกเหมือนกับว่าโอเคมีตัวช่วยแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็จิตใจผ่อนคลายจริงๆแล้วก็เป็นอย่างที่บอกก็คือว่าอาจจะเป็นจากจิตใจเขาผ่อนคลายก็ได้
อ
นะก็เลยทำให้เขาหลับ
ื ม
ไม่ใช่ว่ายา
ไม่ใช่ว่ายาหรอก
ไม่ได้เป็นผลจากยา
ถ้าเกิดเขารู้สึกจิตใจถ้าเกิดเราเอาวิตามินให้เขาทานซึ่งไม่ใช่เป็นยาเขาอาจจะหลับก็ได้เพราะคิดว่านั่นคือยา
ใช่ฮะ
อ๋อขึ้นอยู่กับจิตใจล้วนๆหากมีปัญหาแบบนี้ก็คือ สุดท้ายอยากอาจารย์หมอค่ะอยากให้อาจารย์หมอแนะนำถึงกับคนที่มีภาวะ โรคนอนไม่หลับนะคะช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าคุณผู้ชมทางบ้านควรจะเริ่มต้นในการที่จะดูแลหรือรักษาโรคนี้ยังไงค่ะ
ครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือว่า หลักการที่สำคัญที่สุดก็คือทำกายกับใจให้ผ่อนคลายนะฮะอย่าตั้งใจหลับนะ ถ้าไม่ตั้งใจหลับมันจะหลับเองนะครับสังเกตดูยามที่อยู่ตามที่ทั่วๆไปนะ
<laughs>
เขาจะหลับเองเราเลคเชอร์เอ่ยฟังเลคเชอร์เอ่ยดูทีวีหลับแต่พอขึ้นเตียงนอนจะไม่หลับนะฮะเพราะว่าเราพอขึ้นเตียงปุ๊บเราก็จะตั้งใจนะให้ท่องคำผมไว้ว่าผ่อนคลายผ่อนคลายนะฮะถ้ารู้สึกร่างกายผ่อนคลายจิตใจผ่อนคลายแล้วมันก็จะเคลิ้มเคลิ้มหลับไปเองนะครับนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อืมนะคะคุณผู้ชมคะล่ะค่ะก็อย่างที่บอกว่าฟังแล้วเหมือนเป็นโรคที่ไม่ใช่เป็นปัญหาของเราหรือปัญหาของสังคมแต่พอฟังๆไปมาแล้วเนี่ยดูแล้วมันมีผลกระทบกับการดำเนินชีวิตของเรากันมากมายเลยทีเดียวนะคะดังนั้นถ้าเกิดผู้ที่มีภาวะแบบนี้ควรที่จะเข้ามาปรึกษาแพทย์โดยด่วนเลยนะคะคุณผู้ชมและวันนี้ค่ะทางรายการของเรานะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์มาโนช หล่อตระกูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลที่มาให้ความรู้กับเรานะคะในโรคของนอนไม่หลับในวันนี้ค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับดีครับ
และคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการ RAMA Square ของเราได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้ดิฉันพร้อมกับอาจารย์นะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ